ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงโนเวนฝากกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บทที่สี่สิบเอ็ดมาอย่างน่ากลัวมาก เข้าไปในห้องรับแขกนภาลัยพูดกับพ่อบ้านประวิตรว่าวันนี้ฉันจะกลับไปที่หมู่บ้านหน่อยเมื่อวานมีคนในชุมชนคนหนึ่งขาได้รับบาดเจ็บถ้าพิมพลโทรมาถามก็บอกไปว่าฉันหลับอยู่ฉันจะรีบกลับมาก่อนที่เขาจะเลิกงานกลับมา ครับพ่อบ้านประวิตรรู้สึกขอบคุณเธอเป็นอย่างมากเรื่องที่สมเหตุสมผลก็ต้องช่วยปกปิดอยู่แล้ว ตอนที่นภาลัยขึ้นไปเอากระเป๋าชั้นบนคนึงนิดก็พาคนใช้ผ้าไหมเข้ามาข้างหลังยังตามด้วยบอดี้การ์ดสองคน พ่อบ้านประวิตรแปลกใจมากเพราะสุขภาพของคุณนายนิดไม่ค่อยดีเจอแสงไม่ได้เธอแทบจะไม่มาที่นี่เลย สวัสดีครับคุณนายนิดประวิตรก้มลงเคารพ ผ้าไหมเอาร่มสีดำในมือยื่นไปให้บอดี้การ์ดข้างหลังแล้วพยุงแขนของคนึงนิดไว้ เธอใส่หน้ากากที่ดูดีครึ่งหน้าใส่เสื้อผ้าแขนยาวถุงมือลูกไม้สีขาวปกปิดอย่างมิดชิดเดินเข้ามาหาเขาไม่หยุดให้ความรู้สึกเกรงขาม นภาลัยล่ะคนึงนิดน้ำเสียงเย็นชา พ่อบ้านประวิตรตอบอย่างระวังมากคุณนายอยู่ข้างบนครับขึ้นไปเอาของเสร็จเดี๋ยวก็ลงมาแล้วครับจากนั้นก็แอบเอาโทรศัพท์ออกมาเตรียมจะกดโทรออกคนึงนิดเห็นท่าทางเล็กๆน้อยๆของเขานายจะโทรหาใครถามด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา โทรศัพท์ของพ่อบ้านประวิตรแทบจะตกเขาไม่กล้าเงยหน้าสบตา ไม่รอให้เขาแก้ตัวคนึงนิดพูดขึ้นมาทันทีว่าห้ามโทรให้พิมพลกวาดตามองรอบๆบ้านด้วยสายตาที่เย็นขาวันนี้ใครกล้าโทรหาพิมพลฉันจะไล่ออกเป็นคนแรกเลย พวกคนใช้ไม่กล้าขยับเลยแม้แต่หายใจก็ไม่กล้าหายใจแรงๆผ้าไหมพยุงคนึงนิดไปนั่งลงบนโซฟาเธอจ้องทางลงบันไดไว้อย่างเย็นชาเพื่อรอให้นภาลัยลงมา ระหว่างทางที่ไปบริษัทพิมพลนั่งอยู่ในเบาะหลังรถแรมโบกีนี่แสงยามเช้าที่สวยงามได้ส่องทะลุกระจกเข้ามาทำให้เขามีเสน่ห์และดึงดูดคนเป็นอย่างมาก ทั้งๆที่ต้องคอยระวังนภาลัยทั้งๆที่รู้ว่าเธอนั้นไม่ธรรมดา แต่ไม่รอให้ลูกน้องรายงานการเดินทางของเธอในวันนั้นเขาก็หาไปถึงบ้านนอก กินหมี่ที่เธอทำยังไม่พอยังพาเธอกลับไปที่คฤหาสน์ยังมีอะไรกับเธอ พิมพลไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองเป็นอะไรกันแน่ในหัวสมองมีแต่ภาพของเธอทั้งนั้นรู้สึกว่าเป็นครั้งแรกที่ตัวเองเสียการควบคุมตลอดสามสิบแปดปีที่ผ่านมา ในห้องรับแขกที่ใหญ่เหมือนรีพันเบแสงไฟสว่างจ้าแสงไฟบนพื้นหินอ่อนนั้นขาวจนสะท้อนแสงคนึงนิดและนภาลัยนั่งอยู่บนเก้าอี้พ่อบ้านประวิตรและป้าโสนยืนอยู่ข้างหลังของนภาลัย ผ้าไหมและบอดี้การ์ดสองคนยืนอยู่ข้างๆคนึงนิดท่าทีเหมือนกับกำลังจะเจรจา ฉันมาดูหลายชายและหลานสาวของฉันคนึงนิดสายตาแหลมคมดูว่าเวลาหกปีที่พวกเขาอยู่กับเธอต้นกล้าสองต้นนี้จะเป็นยังไงไปแล้วไปโรงเรียนแล้วดูฉันก็เหมือนกัน คำตอบของนภาลัยทำให้คนึงนิดไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัดแม้แต่พ่อบ้านประวิตรก็เป็นห่วงแทนเธออุณหภูมิในห้องลดลงไปหลายองศา สายตาของคนึงนิดมืดลงไปเล็กน้อยพวกแกถอยลงไป นภาลัยไม่ได้พูดอะไรและไม่ได้เผยท่าทีว่ากลัวเลยแม้แต่น้อย กลับเป็นผ้าไหมเธอไม่วางใจเป็นอย่างมากกลัวว่าคุณนายนิดจะเสียเปรียบเพราะดูแล้วนายหญิงน้อยไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้นครั้งก่อนก็เห็นแล้ว พ่อบ้านประวิตรและป้าสโหนไม่ทำตามไม่ได้ถึงแม้ว่าจะเป็นห่วงแต่ก็ยังถอยลงไปอยู่ ผ้าไหมได้แต่ตามพวกบอดี้การ์ดออกไปรอหน้าห้องรับแขกแต่ตาคู่นั้นก็จ้องมาแต่ทางนี้จะให้คุณนายนิดเสียเปรียบไม่ได้ นภาลัยเอียงตัวไปข้างหน้าเลยน้อยเทน้ำชาอย่างระมัดระวังสองแก้วคนึงนิดจ้องการกระทำของเธอสีหน้าไม่ได้ดีขึ้นมากเท่าไหร่เธอรู้จักคนที่ชื่อยานีไหม นภาลัยเงียบ เธอเป็นเด็กกำพร้าถูกฉันสนับสนุนตั้งแต่อายุสิบเอ็ดปีครั้งแรกที่ฉันเห็นเขาก็รู้สึกว่าเป็นเด็กผู้หญิงที่พิเศษมากคนหนึ่งสายตาของเขานั้นดื้อรั้นเหมือนกับนักธุรกิจตระกูลกงพลีได้เป็นสปอนเซอร์ให้นักเรียนนับไม่ถ้วนมีแค่เขาที่ไม่เหมือนคนอื่น เขาตั้งใจเป็นอย่างมากกล้าที่จะต่อกรกับโชคชะตาไม่เคยบ่นมาก่อน เขาพยายามอ่านหนังสือจนถึงตีสี่ถึงห้าทุกวันคนอื่นเรียนแค่คณะเดียวก็รู้สึกเหนื่อยแล้วแต่เขากลับเลือกเรียนสิบกว่าอย่างในสายตาของฉันเขาดีเลิศเป็นอย่างมาก เขาฝึกงานอยู่ที่ ที เอ็ม Group ใช้ความพยายามของตัวเองในการเดินมาถึงตำแหน่งรองประธานเป็นคนที่ฉันและพิมพลเชื่อใจที่สุด เขาเป็นมือซ้ายและขวาของพิมพลเขากับพิมพลอยู่ด้วยกันถึงจะสมบูรณ์ที่สุด นภาลัยไม่มีความสนใจต่อคนที่ชื่อยานีเพราะเธอไม่มีความสนใจต่อเขาเลย ฉันเปลี่ยนคำพูดดีกว่ากลัวว่าเธอจะฟังไม่รู้เรื่องยานีฉันเลี้ยงมาเพราะอยากให้เป็นลูกสะใภ้คนึงนิดดื่มชาไปคำหนึ่งพูดเหมือนกับประกาศว่าดังนั้นถึงได้วางใจให้เขาเข้าถึงจุดกลางของบริษัท พูดจบคนึงนิดวางแก้วชาลงแล้วมองเธอเหมือนสอบสวนเธอได้ฟังที่ฉันพูดอย่างไหมเนี่ยเห็นว่าเด็กคนนี้ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยไม่แม้แต่จะขมวดคิ้วด้วยสักครั้ง บทที่สี่สิบสองผู้หญิงที่ไร้จุดอ่อน เทียบกับที่ฉันสนใจยานีฉันว่าคุณมีความสนใจเรื่องระหว่างฉันกับลูกชายของคุณมากกว่ามั้งนภาลัยใส่ยายิ้มฟังไหม ท่าทีของเธอแบบนี้ทำให้คนึงนิดไม่พอใจมาก แต่ก็มีความสนใจจริงๆนั่นแหละ พูดสิคนึงนิดเก็บกดเป็นอย่างมากจ้องเธอด้วยสายตาที่เย็นชาอยู่อย่างนั้น ฉันกับพิมพลไม่มีความรู้สึกพื้นฐานแต่ว่าลูกสองคนนี้เป็นของเขาจริงๆเขาได้ทำการตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วนภาลัยพูดตรงไปตรงมาในงานเลี้ยงการกุศลเมื่อเจ็ดปีก่อนเขาถูกวางยาแล้วเผลอลากฉันไปเป็นยาแก้พิษของเขานั้นคือเหตุผลที่ฉันท้อง ประกายแสงวาบผ่านในตาของหญิงวัยกลาง นภาลัยพูดเจอกันครั้งที่สองหลังจากเจ็ดปีไม่มีการวางแผนและไม่ได้อยากได้อะไรจากตัวของเขาไม่อย่างนั้นช่วงลำบากที่สุดสามปีนั้นฉันก็มาหาเขาแล้ว คำพูดนั้นมีเหตุผลเหมือนกันคนึงนิดเองก็ตกอยู่ในความคิด ลูกๆคิดถึงเขาก็อยากจะมีพ่อเหมือนกับเด็กคนอื่นๆพิมพลอยากจะมีลูกเพื่อให้ครอบครัวที่สมบูรณ์กับเด็กๆเขาถึงได้ไปจดทะเบียนสมรสกับฉัน พูดตามตรงเรื่องจดทะเบียนสมรสนี้ฉันเป็นฝ่ายเสียเปรียบนะยังต้องเซ็นสัญญากับเขาอีกมากมายเป็นประโยชน์ต่อเขาทั้งนั้น คุณนายนิดความสามารถของฉันอยากจะหย่ากับลูกชายของคุณนั้นไม่มีวิธีเลยเธอพูดอย่างเฉยๆฉันเองก็อยากหย่าเพราะฉันยังสาวขนาดนั้นเล็กกว่าลูกชายของคุณเป็นเท่าตัวเลยนะ ดังนั้นจะแก้ปัญหาก็ต้องหาคนสร้างปัญหาคุณไปหาเขาจะดีกว่านภาลัยจ้องเธอไว้พูดอย่างไม่ละอายใจว่าถ้าเขายอมหย่ากับฉันฉันรับรองว่าจะไม่ไปรบกวนเขากับยานีฉันจะยินดีให้พวกเขาอยู่กันจนถึงแก่เฒ่า คำพูดนี้ทำให้คนึงนิดโกรธเป็นอย่างมากผู้หญิงคนนี้ไร้จุดอ่อนจริงๆได้ดีแล้วยังจะพูด ถามหน่อยว่าผู้หญิงในโลกนี้คนไหนจะไม่สนใจตำแหน่งคุณนายนภา ตึกที่สูงของ ที เอ็ม Group เป็นตึกเอกลักษณ์ของเมืองไนก้ามันตั้งอยู่ภายใต้แสงแดดเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ นุชวราเดินเข้ามาในห้องทำงานคุณยานีห้องทำงานของคุณได้เตรียมไว้ให้แล้วแผนกออกแบบคนเยอะทำไมคุณต้องมาอัดกับพวกเขาด้วยล่ะ ออกแบบต้องการการปะทะของแรงบันดาลใจทำงานกับทุกคนแล้วจะมีแรงฮึกมากกว่ายานีนั่งอยู่บนเก้าอี้ในห้องทำงานเธอที่ใส่ชุดเดรสสีขาวดูเป็นคนที่ทำงานเก่งมากเธอยิ้มช่วยฉันย้ายคอมเข้ามาก็ได้แล้วของอย่างอื่นไม่จำเป็น นุชวรายื่นครีมบำรุงตาให้เธอเมื่อคืนคุณไม่ได้กลับบ้านโต้รุ่งเหรอ เธอรู้ได้ยังไงเธอยื่นมือไปรับขอบคุณนะ ที่จอดรถไม่เปลี่ยนไงนุชวราเป็นห่วงมากคุณยานีงานสำคัญก็ใช่แต่ร่างกายสำคัญกว่านะ ฉันรู้แล้วแต่โครงการออกแบบนี้คุณพีมให้ความสำคัญมากฉันจะช้าไม่ได้ตอนที่มีแรงบันดาลใจก็อยากจะออกแบบให้เสร็จไปเลยยานีถามอย่างเก้อเขินว่าวันนี้ขอบตาของฉันดำมากเลยเหรอเดี๋ยวยังต้องไปเจอพีมพลอีกนะ ยังได้อยู่ผู้ช่วยเป็นห่วงมากคุณสวยแบบนี้ตลอดเลย เธอยิ้ม จากนั้นก็เอากระจกออกมาใบหนึ่งเริ่มทาครีมใต้ตา คุณยานีขยันขนาดนั้นดีเลิศขนาดนี้คุณพีมมองไม่เห็นเหรอนุชวราเสียใจแทนเธอมาก เอาล่ะเธอเองก็ไม่ต้องคิดมากแล้วเธอลุกขึ้นยืนฉันจะระวังตัวเองไปเถอะพวกเราไปที่แผนกออกแบบกัน ยานีเป็นถึงรองประธานก็มีอำนาจเหมือนกัน เดิมที่เธอมีห้องทำงานที่กว้างและอิสระมากกว่านี้แต่ตอนนี้ยอมย้ายออกมาที่แผนกออกแบบนี้ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเธอเข้าใกล้ได้ง่ายและดีใจมากด้วย สามารถทำงานกับรองประธานด้วยนักออกแบบแต่ละคนต่างมีความฮึกกันมากศึกครั้งนี้ต้องชนะให้ได้ จะต้องออกแบบผลงานที่ทำให้ราชินีแห่งอังกฤษมองตาเดียวก็ตกหลุมรักไปเลย ในรถที่กลับรีเพาเบคนึงนิดนั่งอยู่ที่ข้างหน้าต่างผ้าม่านสีมืดได้ปิดไว้ไม่มีแสงส่องเข้ามาเลยคนึงนิดไม่ได้พูดอะไรเลยตลอดทาง แม่บ้านผ้าไหมอยู่ข้างกายของเขามัดผมจุกสองข้างคิดอยู่ลังเลอยู่สุดท้ายก็ควงแขนของเขาไว้คุณนายนิดท่านเองก็ไม่ต้องโกรธร่างกายเป็นของตัวเอง คิดไม่ถึงว่าเขาจะเป็นผู้หญิงแบบนี้ไม่ถ่อมตัวไม่หยิ่งผยองไม่มีจุดอ่อนเลยคนึงนิดประหลาดใจเป็นอย่างมากแต่ละคำเหมือนว่าตัวเองเป็นผู้เสียหายเลย คุณนายนิดฉันรู้สึกว่าคุณภาคนนี้ไม่เหมือนกับคนบ้านนอกเลยเห็นท่านแล้วไม่มีความกลัวเลยแม้แต่น้อยผ้าไหมพูดความรู้สึกของตัวเองออกมาไม่ถูกเธอต่างกับคนธรรมดาเลย ที่จริงจากการพบปะครั้งนี้คนึงนิดเองก็มีความรู้สึกแบบนี้ บทที่สี่สิบสามอย่าบอกเขาว่าฉันหาเธอ ที เอ็ม Group ในห้องทำงานแผนกออกแบบ นักออกแบบสิบกว่าคนกำลังยุ่งกันอยู่ทุกคนต่างมีความสุขกับอย่างมากบรรยากาศการทำงานดีมาก ยานีเงยหน้าขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจเห็นพิมพลเดินผ่านประตูไปเขาเอามือไว้กระเป๋าข้างหนึ่งเดินอย่างสง่างามดึงดูดเธอเป็นอย่างมาก แค่ชั่ววูบกลับสามารถหยุดในใจของเธอไปได้หลายปี เธอยิ้มแล้วตั้งใจวาดรูปอย่างตั้งใจใบหนึ่ง จากทรงผมของเธอตุ้มหูจนถึงเล็บทุกอย่างละเอียดจนเป็นจุดสนใจยานีเป็นผู้หญิงที่ประณีตเธอแต่งตัวดูดีและรูปร่างสูงบวกกับการทำงานที่รวดเร็วให้ความรู้สึกคนเหมือนเย็นชาตลอดเวลา มีแค่ผู้หญิงที่ดีเด่นแบบนี้ถึงจะเข้ากับคุณพีมได้มั้งนี่เป็นเรื่องที่คนส่วนมากนึกว่า โทรศัพท์ดังขึ้นยานีดูสายที่เข้าเธอรีบรับฮัลโหลกริน พี่ยานีพี่โทรหาผมเหรอผู้ชายที่อยู่อีกฝั่งของโทรศัพท์ถามอย่างรู้สึกผิดเมื่อกี้โทรศัพท์ชาร์จแบตอยู่พี่หาผมมีอะไรเหรอ ฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับนายต่อหน้านายพอจะมีเวลาไหม พี่อยู่ไหนเดี๋ยวผมมีสัมภาษณ์ตรงข้าม ที เอ็ม Group น่าจะเสร็จสิบเอ็ดโมง ได้สิยานีน้ำเสียงชิวๆฉันอยู่บริษัทพอดี ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเจอกัน ได้สิ ยานีอารมณ์ดีเป็นพิเศษตัดสายแล้วก็ดูเวลาไปทีหนึ่งจากนั้นก็โทรจองดอกไม้ช่อหนึ่งกรินช่วงนี้ได้ทดลองยาตัวใหม่ได้สำเร็จยังได้ทำการผ่าตัดเกี่ยวกับสมองสองรอบมีชื่อเสียงในวงการมากสื่อที่สามารถนัดสัมภาษณ์เขาได้นั้นก็ต้องเป็นสื่อที่มีชื่อเสียง ยานีนัดหมอผู้เชี่ยวชาญด้านการกระเพาะมาตรวจให้พิมพลหมอผู้เชี่ยวชาญจะมาถึงเมืองไนก้าในวันอาทิตย์นี้ก็ได้หาเวลาว่างออกมาจากงานที่ยุ่งมาก ดังนั้นยานีเลยอยากจะไปหาพิมพลเพื่อถามรายละเอียดช่วงสองปีมานี้ สิบนาฬิกาห้าสิบนาทียานีเอาช่อดอกไม้มาถึงคลับเฮาส์ตรงข้ามบริษัทตามเวลาที่นัดไว้ ภายในกระจกที่สะอาดกรินใส่เสื้อคลุมสีขาวเผชิญหน้ากับคำถามของนักข่าวเขาตอบได้สบายยิ้มให้ความรู้สึกคนอื่นไม่รีบไม่ร้อนไม่เย่อหยิ่ง คุณหมอกรินสำหรับคนนอกที่บอกว่าคุณเป็นเภสัชกรอัจฉริยะที่อายุน้อยที่สุดในตอนนี้เรื่องนี้คุณคิดยังไงครับ คุณหมอกรินจนถึงตอนนี้คุณได้ทดลองยาหนึ่งร้อยแปดอย่างเพื่อมนุษย์แล้วมีผู้ป่วยนับไม่ถ้วนได้ส่งจดหมายขอบคุณคุณไม่ทราบว่าคุณได้ดูหรือยังครับ คุณหมอกรินคุณเป็นดาวที่สว่างในวงการแพทย์แล้วไม่ทราบว่าในอนาคตห้าปีคุณวางแผนไว้ยังไงบ้างครับ เป็นถึงหมอที่มีชื่อเสียงในวงการแพทย์คุณคิดจะอยู่ในอาชีพนี้ไปตลอดชีวิตไหมครับ คุณหมอกรินคุณคิดจะรับสิทธิ์ไหมกรินพูดอย่างชิวๆว่าผมเกิดมาเพื่อมนุษย์ผมยอมใช้ช่วงเวลาวัยรุ่นของผมเพื่อชีวิตใหม่ของผู้ป่วยทุกคนผมจะใช้ชีวิตของผมไปกับงานที่ผมรัก ได้ยินคำตอบแบบนี้เสียงปรบมือก็ดังขึ้นอย่างกับฟ้าร้อง ยานีชื่นชมเขามาก หันหน้าไปโดยไม่ได้ตั้งใจเธอเห็นพิมพลเองก็ถือช่อดอกไม้ยืนอยู่ห่างออกไปไม่ไกลมากกำลังมองกรินที่อยู่ในด้านในกระจกโดยไม่ละสายตา ยานีเน้นอกเล็กน้อยจากนั้นรีบลุกแล้วจากไปโดยเร็ว เสียงปรบมือดังขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากจบการสัมภาษณ์พวกนักข่าวทยอยจากไป พิมพลถือช่อดอกไม้แล้วเดินเข้าไปหากรินที่ด้านในประตูกระจกกรินมีผลงานในวันนี้ทำให้พิมพลมีความสุขเป็นอย่างมาก และกรินเองก็ขอบคุณพิมพลเป็นอย่างมากเพราะการสนับสนุนของเขาได้ให้อุปกรณ์การทดลองที่ดีที่สุดทำให้เขาไม่ต้องกังวลในเรื่องงบ เป็นพิมพลที่ทำให้กรินมีวันนี้ ดีใจด้วยพิมพลส่งช่อไม้ให้เขาแล้วยื่นมือไปกอดเขาดีใจด้วยที่นายได้รับนามของแพทย์อัจฉริยะกรินพูดขอบคุณเสียงข้อความโทรศัพท์ก็ดังขึ้นเขาเอาออกมาดูยานีเป็นคนส่งมา ยังบอกพิมพลเรื่องที่ฉันนัดนายฉันไปก่อนนะ พิมพลถามนัดเพื่อนไว้ เปล่ากรินรีบเก็บโทรศัพท์ ดื่มกาแฟกันหน่อยเถอะ ได้ คลับเฮาส์เป็นของ ที เอ็ม Group ด้านในตกแต่งหรูหราพิมพลคุ้นชินกับที่นี่เป็นอย่างมากเขากับกรินมาถึงร้านกาแฟด้านหลัง ในสภาพแวดล้อมที่หรูหรามีแค่พวกเขาสองคน ช่วงนี้ฉันได้ทดลองสารอาหารเหลวออกมาอีกหนึ่งยี่ห้อฉีดวันละครั้งก็พอแต่ว่ายังอยู่ในช่วงทดลองกระพริบบอกข่าวนี้ให้กับเขาอย่างมีความสุขจะได้ประหยัดเวลาให้คุณอีกเยอะเลย พิมพลบอกสถานการณ์ของตัวเองในช่วงนี้ให้เขา ขณะที่กรินเซอร์เซอร์ภัยเขาก็สงสัยมากคุณกินข้าวได้แล้วคนนั้นเป็นใครเป็นเชฟที่เชิญมาจากไหน บทที่สี่สิบสี่พวกลูกๆเริ่มช่วยเหลือ เป็นใครไม่สำคัญพิมพลถามเขากระเพาะของฉันช่วยได้แล้วใช่ไหมเขาเองก็หวังว่าตัวเองจะมีร่างกายที่แข็งแรงกรินตอบอย่างตรงไปตรงมาของคุณนี่คือโรคในใจมีอาการดีขึ้นก็แปลว่ายังมีโอกาส พิมพลรู้สึกโล่งขึ้นมาทันทีหลายวันมานี้ก็รู้สึกมีความสุขที่ไม่เคยมีมาก่อน จ้างเขาเป็นเชฟเถอะได้รับสารอาหารจากอาหารเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนานๆไปคุณอาจจะชินกับอาหารที่คนอื่นทำไม่ว่ายังไงถ้ามีอาการดีขึ้นก็อย่าหยุด พิมพลคิดอะไรสักอย่างแล้วพูดขึ้นมาว่าว่างๆก็ไปดูที่บ้านฉันดูว่าที่เขาทำมันต่างกันยังไงกรินพยักหน้าได้ จนถึงตอนนี้กรินก็ยังคิดว่าอีกฝ่ายเป็นเชฟที่มีชื่อเสียงจากเมืองนอกเขาไม่รู้ว่าพิมพลแต่งงานแล้วช่วงนี้ตั้งใจทำงานทดลองอย่างเดียวไม่ได้ดูข่าว แชมป์และขวัญข้าวลงมาจากรถแล้ววิ่งเข้าไปใน ที เอ็ม Group อย่างตื่นเต้น พวกเขาโดดเรียนมาหาป่าปีที่บริษัท ด้านนอกลิฟต์แชมป์อุ้มขวัญข้าวกดชั้นลิฟต์สักพักประตูก็เปิดแล้ว หลังจากทั้งสองคนเข้าไปแล้วพนักงานหลายคนก็ได้ตามเข้าไปในมือของพวกเขาจับเอกสารไว้ตรงคอแขวนป้ายทำงานท่าทางการทำงานมีระเบียบมาก ได้ยินว่ารูปแบบเพชรปีใหม่แห่งราชวงศ์อังกฤษครั้งนี้ราชินีแห่งอังกฤษจะมาเลือกแบบด้วยตัวเองนะถ้าไม่ชอบผลงานของพวกเราละก็อาจจะเลือกที่ไปร่วมมือกับบริษัทอื่นด้วย แปลกนะในเมื่อเป็นรูปแบบปีใหม่ทำไมถึงให้เวลาพวกเราแค่หนึ่งเดือนที่แท้ก็ยังทิ้งโอกาสไว้ให้คนอื่นอยู่นี่เอง ราชินีแห่งอังกฤษให้ความสำคัญ ดังนั้นคุณพีมก็ให้ความสำคัญ คู่แข่งที่ใหญ่ที่สุดของพวกเราในด้านเพชรเป็นสำนักงานใหญ่แห่ง อาร์ เอ แอล เอ เอ็น Group ใช่ไหมพวกเขาเคยเป็นบริษัทที่ดีที่สุดในวงการเพียงแต่สองปีมานี้ถึงจะถูกพวกเราไล่ทัน สำนักงานอย่าง อาร์ เอ แอล เอ เอ็น Group แชมป์จับเบาะแสสำคัญได้หนึ่งอันนั้นเป็นคนร้ายที่อยากจะลองแฮกบริษัทของป่าปีไม่ใช่เหรอ ที่แท้ก็เป็นคู่แข่งนี่เอง ไม่พยายามเพิ่มความสามารถของตัวเองทำอะไรอยู่ข้างหลังแบบนี้ดีที่ไหน ออกจากลิฟต์ขวัญข้าวดึงถือของพี่ชายถามเบาๆว่าพี่อะไรคือรูปแบบเพชรปีใหม่แห่งราชวงศ์อังกฤษเหรอออกแบบอะไรเหรอ ไม่ว่าจะออกแบบอะไรหมามีของพวกเราก็เป็นทั้งนั้นแชมป์จับมือของน้องไว้แน่นเดี๋ยวให้หมามีออกแบบให้พวกเราด้วยขอแค่ราชินีแห่งอังกฤษถูกใจในผลงานของหมามีชื่อเสียงหมามีก็จะโด่งดังทันทีจะไม่มีใครกล้าบอกว่าหมามีเป็นคนบ้านนอกแล้ว จริงด้วยแต่ถ้าหมามีไม่ทำล่ะ พวกเราก็เลยต้องคิดวิธีไง ภายในร้านกาแฟที่อยู่ตรงข้ามบริษัทพิมพลและกรินคุยกันสนุกมาก โทรศัพท์ของพิมพลดังขึ้นเขามองสายที่เข้ารับแล้วไม่ได้หลบกริน มีอะไร ฤทธิ์บอกเขาประธานครับคุณชายแชมป์และคุณหนูขวัญข้าวมาครับ ฉันรู้แล้วน้ำเสียงของเขาน่าฟังมาก วางสายพิมพลพูดกับกรินว่าลูกของฉันมาที่บริษัทแล้วต้องกลับก่อน อืมกรินลุกขึ้นเพื่อส่ง มองแผ่นหลังที่จากไปรู้สึกว่าพิมพลยิ่งอยู่ยิ่งมีความเป็นคนแล้ว ผู้ชายที่ไม่เข้าใกล้ผู้หญิงตั้งแต่นี้เป็นต้นไปมีลูกสองคนคอยอยู่เป็นเพื่อนชีวิตที่เหลือก็น่าจะไม่โดดเดี่ยวแล้วนะ ที เอ็ม Group ในห้องทำงานที่ใหญ่และสว่างของประธาน ฤทธิ์เอาของหวานให้เด็กๆและได้เทน้ำผลไม้สองแก้ว ของคุณครับลุงวริศ เด็กๆน่ารักมากฤทธิ์แค่มองดูก็ชอบเป็นอย่างมากโดยเฉพาะเด็กผู้ชายคนนี้หน้าตาเหมือนกับคุณพีมเลย ลุงวริศป่าปีของพวกเราไปไหนแล้วค่ะขวัญข้าวถามอย่างน่ารัก เมื่อกี้โทรไปหาแล้วเขาบอกเดี๋ยวก็กลับมา กลับมาขวัญข้าวประหลาดใจพ่อไม่อยู่ในบริษัทเหรอ ไม่อยู่จ้า เด็กๆซึ้งใจเหมือนกันป่าปีไม่ได้อยู่ในบริษัทก็แปลว่ามีธุระข้างนอกแล้วแบบนี้จะยอมกลับมาเพราะพวกเขาไหมนะ สักพักพิมพลเข้ามาริดเอาเอกสารแล้วออกไป ป่าปี ไม่อยู่ที่โรงเรียนดีๆวิ่งมาที่บริษัททำไมพิมพลพิงไว้ตรงขอบโต๊ะทำงานมือกระดอกแล้วมองเด็กน่ารักทั้งสองคนไหนพูดสิวันนี้พวกเธอไปรังแกใครอีกแล้ว ไม่ไม่ไม่แชมป์รีบส่ายหน้าวันนี้ที่มาไม่ใช่เพื่อเรียกให้ป่าปีไปหนุนหลังวันนี้ที่มาเพราะอยากจะเตือนเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่ง ขวัญข้าวเองก็พยักหน้าอย่างจริงจังใช่เตือนกลัวป่าปีลืมคนยุ่ง พิมพลคิดเรื่องอะไร พรุ่งนี้ก็วันอาทิตย์แล้วแชมป์ถามเขาป่าปีทำโอทีไหม ไม่รอให้พิมพลตอบขวัญข้าวเตือนก่อนป่าปีสัญญาแล้วว่าวันอาทิตย์จะพาหมามีไปสวนสนุก บทที่สี่สิบห้าปฏิเสธโดยตรง พิมพลยักคิ้วเล็กน้อยแล้วสบตากับลูกชายอย่างอ่อนโยน ป่าปีเรื่องนี้คงไม่ได้ลืมใช่ไหมแชมป์เบิกตาโตอย่างตกใจวันนั้นที่เอาน้ำซุปมาให้ป่าปีพูดต่อหน้าพี่สาวคนนั้นเลยนะถ้าป่าปีลืมพี่สาวคนนั้นเป็นพยานให้ได้ พิมพลจำได้อยู่แล้วเพียงแต่ตอนนั้นเขาก็แค่พูดไปอย่างนั้น ขวัญข้าวกับพริบตาตาตาป่าปีผู้ใหญ่จะไม่พูดโกหกใช่ไหม ถึงป่าปีจะลืมตอนนี้ก็น่าจะจำได้แล้วใช่ไหมแชมป์ไล่ถามต่อ ถูกเด็กทั้งสองคนจ้องอย่างกับจะผิดแบบนี้พิมพลพยักหน้าไม่ลืมอยู่แล้ว เย้เด็กๆร้องออกมาอย่างมีความสุข ยานียืนอยู่หน้าประตูเธอมองพิมพลก้มตัวลงแล้วเกี่ยวก้อยกับเด็กสองคนนั้นเขายิ้มอย่างสง่าจำไม่ได้ว่านานแค่ไหนแล้วที่ไม่ได้เห็นเขายิ้มแบบนี้ จ้องเขาไว้แบบนั้นฟังเสียงหัวเราะจากด้านในยานีทั้งดีใจทั้งอิจฉา จนเด็กๆบอกลาเขาแล้วจูงมือกันเดินมาทางประตู สายตาของเธอก็ตกไปอยู่บนหน้าของเด็กทั้งสองสวยเหมือนกับตุ๊กตาเลยแก้มอ้วนๆน่ารักมาก แชมป์จูงมือของขวัญข้าวไม่เอายานีไว้ในสายตาเหมือนกับครั้งก่อนเมินเธอแล้วเดินผ่านตัวของเธอไป ขวัญข้าวหันกลับมามองเธอทีหนึ่งพี่สาวคนสวยคนนี้ชอบป่าปีหรือเปล่านะ สายตาของพิมพลตกไปอยู่บนตัวของยานีเขานั่งลงไปที่เก้าอี้ทำงานท่าทางเย็นชาและสูงส่ง เดินมาทางของเขาเธอรู้ว่าเวลาของเขานั้นมีค่ามากก็เลยเข้าประเด็นโดยตรงฉันได้นัดแพทย์เชี่ยวชาญด้านกระเพาะมาจากฝรั่งเศสแพทย์ท่านนี้นัดยากมากจริงๆจะมาถึงเมืองไนก้าพรุ่งนี้แปดโมงเช้ารบกวนคุณหาเวลาออกมาสองชั่วโมงเพื่อให้เขาตรวจดูหน่อยเถอะ ไม่ต้องเสียเวลาผู้ชายพูดด้วยหน้าที่เฉยๆฉันสบายดีต่อไปเธอตั้งใจทำงานเถอะ พิมพลฉันหวังว่าคุณ ฉันพูดชัดเจนพอแล้วเขาเงยหน้าสายตาเย็นชาเล็กน้อยคุณยานีฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหม สบตากันในตาของผู้ชายนั้นเต็มไปด้วยความเย็นชาและเหินห่างทำให้เธอเสียใจเป็นอย่างมาก ช่วยไม่ได้ท่าทีของเขาก็เป็นแบบนี้ไม่มีทางถูกเธอเกลี้ยกล่อมหรอก และแล้วยานีก็ได้เอาหัวใจที่ถูกปฏิเสธและหัวใจที่เสียใจจากไป ในระเบียงทางเดินเธอโทรหากรินยุ่งไหมกริน ยังได้อยู่พี่ยานีพี่อยู่ไหน คุยในโทรศัพท์เลยละกันฉันไม่มีเวลาไปหานายแล้วเธอเดินมาถึงหน้าระเบียงมือจับที่กั้นไว้มองภาพเมืองที่หรูหราเขาดื้อด้านมากไม่ยอมไปหาหมอสักที ที่จริง สองปีมานี้ฉันช่วยเขาหาแพทย์เชี่ยวชาญด้านกระเพาะให้เขาอยู่ตลอดเธอพูดขัดจังหวะกว่าจะเชิญเขามาได้ไม่ง่ายเลยแต่เขากลับไม่ยอมสละเวลาออกมาสองชั่วโมงในคำพูดเต็มไปด้วยความเสียใจ สถานการณ์ของคุณพิมพ์ดีขึ้นเยอะมากแล้วกรินถามเธอเขาสามารถกินอาหารได้แล้วพี่รู้ไหม อะไรนะยานีตะลึง กรินพูดจะบอกว่ากินได้หมดเลยก็ไม่ใช่เขาเลือกเชฟตอนนี้กินได้เฉพาะอาหารที่เชฟบางคนทำดีจังเลยฉันไม่เห็นรู้เลยเธอดีใจแทนพิมพลจริงๆถ้าอย่างนั้นก็จ้างเชฟคนนี้ไว้เลยเชฟคนนี้อยู่ที่ไหน ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันแต่พี่ไม่ต้องห่วงอาการของเขากำลังดีขึ้น ดังนั้นนี่เป็นเหตุผลที่พิมพลปฏิเสธไม่ให้เธอเชิญหมอ ยานีก็ไม่ได้รู้สึกเศร้าเสียใจขนาดนั้นแล้ว อาการของเขากำลังดีขึ้นแต่ไม่ได้เกลียดตัวเองเธอกำลังปลอบตัวเอง หลังจากคุยกับกรินเสร็จยานีก็โทรไปหาแพทย์กระเพาะคนนั้นใช้สำเนียงฝรั่งเศสที่ชัดเจนพูดด้วยน้ำเสียงที่รู้สึกผิดเป็นอย่างมาก กลางคืน รีเพาเบในคฤหาสน์ที่สว่างไปด้วยแสงไฟ นภาลัยไม่ได้เข้าห้องครัวไม่มีกับข้าวอะไรสักอย่างให้พิมพลในใจกำลังน้อยใจที่คนึงนิดมาอาละวาดกับเธอ หลังจากพิมพลกลับถึงบ้านก็ขึ้นไปชั้นบนโดยตรงเขาขังตัวเองไว้ในห้องทำงานเปิดคอมแล้วทิ้งตัวไปกับงาน นี่ทำให้พ่อบ้านประวิตรงงไปหมดทำไมวันนี้รู้สึกว่าคุณคุณพีมกับคุณนายเหมือนไม่รู้จักกันเลยกลับมาถึงบ้านก็ไม่ทักทายกันเลย ไม่ได้ต้องทำให้สองคนนี้เปลี่ยนสถานการณ์ตอนนี้ จบตอนข้าขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและให้การสนับสนุนด้วยนะคะ